สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกาครับ ผมยินดีมากครับที่การลงทุนของผมนั้นสามารถที่จะทำประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็คนใกล้ตัวก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสครับรวมตัวกันก็รับหน้าที่เป็นผู้จัดการพอร์ตให้ครับ 3 ช่วงอายุนะครับ ก็คืออายุ 31 ปี 64 ปี แล้วก็ 67 ปีนะครับแม่จะต้องมีการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ แต่วันนี้โชคดีว่า condition นั้นไม่ได้ห่างไกลกันมากนะครับ และแน่นอนครับถ้าผมเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับจะต้องมีการแชร์อะไรแบบนี้แน่นอน และวันนี้แถมโปรแกรมการคำนวณไม้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่มากเลยทีเดียวครับโอเคครับ มาที่นักลงทุนท่านแรกครับ อายุ 31 ปี ระยะเวลาเกิน 30 ปี รับความเสี่ยงสูงได้ ลักษณะคือไม่มีเวลาติดตามครับ เน้นออมสม่ำเสมอนะแบบนี้ก็ต้อง DCA จัดไปสิครับ ไม่ต้องสนราคาครับ เพราะว่ามีเวลาอีกเยอะมากครับสำหรับคนนี้นะครับผมจะใช้พอร์ตช่องเลยครับ เพราะว่าพอร์ตช่องนั้นก็มีระยะเวลาประมาณสัก 24 ปี ก็ใกล้เคียงกันครับ เติบโตจัดไปเลยครับเต็ม max 80% เพื่อนๆสามารถใส่ได้เลยนะครับ 80% ตรงนี้ แล้วก็ปันผล 20 นะครับ ให้มันครบ 100 ตรงนี้บวกกันต้องเป็น 100 นะครับ แล้วก็ใส่เงินลงทุนด้วยเกือบลืมไป เงินลงทุนของการเปิดพอร์ตของคนนี้นะครับ อยู่ที่ 325 โอเคนะ คำนวณมาให้ ตรงนี้จะขึ้นนะครับ ตัวเลขนี้สองฝั่งนี้ครับ หุ้นเติบโต 80 ปันผล 20 คราวนี้ว่าหุ้นเติบโตมีอะไรบ้างออกแบบให้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะ เพราะว่าพอร์ตยังไม่ใหญ่ พอร์ตยังเล็กครับ เอาแบบเน้นๆ แน่นอนครับ ตามสูตรเปิดพอร์ตกองทุน เรารีวิวแล้วก็วิเคราะห์มาเรียบร้อยครับ SMH นั่นเอง ปันผลจัดไปเลยครับ JEPQ นะอยู่ในคลิปเปิดพอร์ตกองทุนนะครับ ใครอยากทราบว่าทำไมถึงเลือก 2 หุ้นนี้ทำการบ้านมาดีอย่างไรบ้าง ไปคลิปเปิดพอร์ตกองทุนในช่องเลยครับจะเป็นการผสมผสานกองทุนกับหุ้นรายตัวนะครับทำไมถึงต้องมีทั้งกองทุนและหุ้นรายตัว กองทุนนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะถูกแชร์ไปด้วยหุ้นที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบมากก็ได้กำไรและขาดทุนจะถูกแชร์ไปหลายๆหุ้นนะครับ แต่ถ้าเรามีหุ้นรายตัวที่คิดว่าอนาคตยังไงก็เติบโตสูงมากๆแน่นอน อย่าให้ใครมาเฉลี่ยกำไรของเรานะครับ เราเลยต้องจัดหุ้นรายตัวไป หุ้นแรกนั้นก็คือเป็นใครไปไม่ได้ครับ NVIDIA นั่นเอง จัดไปเลยฮะผู้นำชิป AI นะครับ แล้วก็ยังไปได้อีกยาวมากๆเลยครับ ตอนนี้แค่เพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง มี NVIDIA แล้วนะครับ ก็ต้องมีหุ้นแบบว่า Defense นิดนึงครับ คือใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้ กาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหนครับ พิสูจน์แล้ว 20 กว่าปีที่แล้วอยู่อันดับ top 3 ผ่านมาณปัจจุบันก็ยังคงอยู่ top 3 นะครับ หุ้นนั้นก็คือ Microsoft นั่นเองครับหุ้นนี้เก็บแล้วอุ่นใจสุดๆจริงๆ เมื่อมี Microsoft แล้วมันก็ต้องมีหุ้นที่ฉีกออกไปจากเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ เรามี NVIDIA เรามี Microsoft แล้วครับ เราต้องมีตัวฉีกบ้าง เป็นตัวที่ถือว่ามีตลาดใหญ่รออยู่ข้างหน้าครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ Lilly นั่นเองครับ หุ้นยาที่ถือว่าเป็น top อันดับหนึ่งของโลกนะตอนนี้ครับ Eli Lilly นะฮะ ตลาดเบาหวาน ความอ้วน อัลไซเมอร์ มะเร็งรอเขาอยู่ข้างหน้าครับ2ตัวครับ น้องใหม่ที่ถือว่ากำลังแรง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในลำดับที่ 90 กว่า กับ100กว่า เขาอาจจะกลายเป็นน้องๆ NVIDIA ในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะว่า NVIDIA ตัวนี้ผมเก็บมาตั้งแต่สมัย ranking 40-50 ปัจจุบันนี้อันดับที่ 1 ไปแล้วนะครับ หุ้นเติบโตสูงมาก คราวนี้แหละเราจะมาหาหุ้นเปลี่ยนชีวิตเหมือนกับ NVIDIA นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะ ตอนนี้เคยรีวิวในช่องไปแล้วครับ นั่นก็คือ ARM นั่นเอง และ CrowdStrike ครับผม <laughs> ดูซิว่าในระยะยาวจะเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตได้หรือเปล่า ในเมื่อพอร์ตนี้สามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ แน่นอนขอสักตัวหนึ่งนะหุ้นที่เพิ่งเฉิดฉายนะครับ จากหุ้นเล็กกลายมาเป็นหุ้นระดับกลางเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ TMDX นั่นเองครับ หุ้นที่ว่าปลูกถ่ายอวัยวะที่คิดว่าน่าจะเติบโตสูงมากในอนาคต แล้วก็นี่เป็นเพียงแค่ 3 อวัยวะที่ปลูกถ่ายได้เท่านั้นเอง อนาคตถ้ามีเป็น 10 20 อวัยวะ มันมีให้เลือกเล่นได้เยอะมากครับ บริษัทเขามีโน้ตฮาวอยู่แล้ว คิดว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วมีโอกาสขึ้นมาเป็นผู้นำแบบยาวๆนะครับ นั่นก็คือ TMDX นั่นเอง โอเค ฝั่งเติบโตแค่นี้พอครับ 7 ตัวเน้นๆพอ ส่วนฝั่งปันผลครับ เอาแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราให้แค่ 20% ถ้าให้เยอะเดี๋ยวมันจะแชร์กันเยอะ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ประมาณนี้ผมคิดว่าโอเค คราวนี้นะครับ เรามาแบ่งสัดส่วนกันครับว่าเราจะให้ฝั่งเติบโตตัวไหนเป็นแม่ทัพกันแน่นะครับ แม่ทัพสูงสุดก็คือตัวที่มั่นใจสูงที่สุดแหละครับ ให้มาแบกพอร์ตนำพอร์ตนะครับ แต่ที่ง่ายที่สุดก็คือปันผลครับ แน่นอนมีตัวเดียวครับ 100% ใส่ไปเลย ตรวจสอบความถูกต้องด้วย ตรงนี้จะต้องเป็น 100% เสมอนะครับ กองทุน SMH ครับ เน้นเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ที่กำลังเฉิดฉายอยู่ในตลาดนี้ครับ แล้วก็มีอนาคตเติบโตดีมาก มีหุ้นแบกพอร์ตข้างในอย่าง NVIDIA แล้วก็ TSMC นะครับ หรือว่า TSM นั่นเอง พอร์ตนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องของราคานะครับ น่าจะต้องให้มีคนจัดการกองทุนให้สักหน่อย ให้เป็นแม่ทัพไปเลยครับ แบกพอร์ตไป 35% ส่วน NVIDIA ครับ จะเติบโตไปอีกยาวมากๆครับ ผมให้ 20% และนอกนั้นครับ Microsoft 10 Lilly 10 ARM 10 CrowdStrike 10 แล้วก็ TMDX ครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กสุด 5% พอ รอดูเขาเติบโตกันไปครับ ให้ได้ 100% นะครับ แล้วก็มาตรวจทานกันครับ ความถูกต้องเป็น 100% นะครับ ถูกต้อง อันนี้ 100% ถูกต้อง และที่สำคัญคือความถูกต้องตรงนี้ 260 ครับ การแบ่งไม้เท่ากับตรงนี้ต้องเท่ากันเสมอนะครับ 65 ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับตรงนี้เสมอ ถูกต้อง 325 ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับตรงนี้เสมอครับ ถ้าทุกอย่างมันถูกต้องเรียบร้อยแสดงว่าอันนี้ลงทุนได้เลยครับ เราจะลงทุนยังไงดี เราบอกไปแล้วครับว่าเราจะให้ SMH ครับ เป็นกี่เหรียญ NVIDIA กี่เหรียญเพื่อนๆสามารถที่จะลงตามการคำนวณไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกมากเพื่อนๆครับ ไม่ต้องมีพอร์ตมานั่งแบ่งสัดส่วนก็ได้ครับ เพราะว่าเราแบ่งสัดส่วนต้นทุนกันไปแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วมันก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ได้ทำตาราง Excel แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน หรือว่าไม่ได้มี M1 แบ่งสัดส่วนแบบผมนะครับ ใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าก็ลงตามที่เราเน้นที่เราวางแผนกันไป ก็ถ้าใครเป็นชอบ DCA สม่ำเสมออย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะครับ เรียบร้อยไปพอร์ตหนึ่งแล้วครับ ระยะยาวลงทุนแบบนี้ได้เลยครับ มีเท่าไหร่ก็เติมไปครับ เติมประมาณนี้ครับ แนวรับไม่ต้องสนครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นระยะยาวอยู่แล้ว แล้วก็มีระยะเวลาเหลือนานมากๆครับ 30 ปี ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ช่วยเขาดูด้วย เพราะว่ารับหน้าที่มาแล้ว <laughs> รู้จักอยู่แล้วว่าในพอร์ตนั้นมีอะไรบ้างจำได้นะครับมาที่พอร์ตต่อไปครับ อายุ 64 ปีนะครับ ระยะเวลาประมาณ 5 หรือ 10 ปีนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่าอาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับ รับความเสี่ยงได้กลางครับผม แล้วก็ลักษณะเหมือนกันครับ ทั้ง 3 คนก็คือไม่มีเวลาติดตามเน้นออมสม่ำเสมอครับ มาดูว่าจะออกแบบพอร์ตนี้อย่างไรบ้าง เงินลงทุนของญาติคนนี้ครับ มีอยู่ที่ 204 จัดไปการแบ่งพอร์ตนะครับ เนื่องจากว่ารับความเสี่ยงได้ระดับกลางนะครับ แล้วก็ผมก็คุยกันว่าเอ้ยช่วงนี้เนี่ยก็อยากให้เน้นเติบโตด้วยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปปันผลเน้นเสมอครับ เพราะว่าอนาคตถ้ามันเติบโตได้สูงนะครับ ฝั่งเติบโตเนี่ยเราสามารถที่จะขายไปลงเน้นปันผลก็ได้นะครับ เพื่อที่เอา Passive Income มันก็น่าที่จะคุ้มกว่านะครับในการที่จะลองเสี่ยงเติบโตไปพร้อมกับ AI นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไงก็ต้องลง AI ครับเพื่อนๆนะครับ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันมาก็ต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้ครับให้ 50 ครับ เติบโต 50 ปันผล 50 แบ่งเงินให้แล้วนะครับ 102 แล้วก็เหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่ายังคงเป็นพอร์ตเล็กครับ จะต้องเอาเนื้อเน้นๆไปเลย ไม่ต้องมีเยอะครับ สูตรเดิมครับ SMH JEPQ ไปแล้วก็มีเพิ่มหน่อยครับ เพิ่ม WOO แล้วก็ JEPQ ครับ เราเพิ่ม O แล้วก็มาให้สัดส่วนนะครับ สัดส่วน SMH ครับ ผมให้ 80 เลยครับ แล้วก็ WOO ให้ 20 ครับ เป็น 100% ถูกต้องครับ อันนี้เป็น 102 ตรวจทานถูกต้องครับ JEPQ 50 O 50 ครับ 2 ตัวนี้เป็นปันผลรายเดือนนะครับ พอร์ตนี้จะมีการเติบโตช่วยดันพอร์ตให้สูงขึ้น และมีกระแสเงินสดครับ Passive Income เข้ามาทุกเดือน ผมเอา O มาแชร์กับ JEPQ หน่อยนะครับ เนื่องจากว่า JEPQ เนี่ยน่าสนใจจริงๆ มี back ที่ดีแล้วก็ให้ปันผลยิวสูงกว่าด้วย แต่ว่าต้องมีการค้ำด้วย O ไว้หน่อย เพราะอันนี้คือเขาพิสูจน์มาหลายวิกฤตแล้วครับ อันนี้มั่นใจแน่นอนครับ มั่นใจกว่าตัวนี้อีก แต่ตัวนี้คือก็ระดับหนึ่งแต่ว่าก็เพิ่งเข้าตลาดเราจะต้องปิดความเสี่ยงไว้ครับ จะไปเอา 100% ก็เสี่ยงไว้อยู่นะฮะ แต่ว่าก็ยังเชื่อใจอยู่เลยเอา O มาแซมสักหน่อย จะได้อุ่นใจครับ ส่วนเติบโตเนี่ย SMH ให้ 80 เลยทำไมไม่เอา 100% เพราะว่า WOO เนี่ยมันเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างอุ่นใจนิดนึง เผื่อว่าเซมิคอนดักเตอร์นะฮะ เผื่อไว้เฉยเผื่อว่ามันตกแรงเนี่ยจะได้มี WOO เอามาคั่นไว้บ้าง เพราะว่า WOO ยังไงตกแรงน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้นก็ขึ้นน้อยกว่าเช่นกัน เอาแบบว่าเป็นตัวค้านไว้หน่อยจะได้พอร์ตจะได้ไม่ลดลงเยอะมากนะครับ แต่ระยะยาว 2 ตัวนี้ยังไงต้องขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ตรวจสอบครับ 100% อันนี้ก็เป็น 202 เท่ากัน ตรวจสอบความถูกต้อง 204 อันนี้ 204 ถูกต้องครับ ลงทุนลุยได้เลย มาถึงคนสุดท้ายครับ อันนี้ต้องบอกว่าโชคดีเหมือนกันใกล้เคียงกันทั้ง 3 คนนะครับ แล้วก็คนที่ 3 ใกล้เคียงกับคนที่ 2 เหมือนกันต่างกันเพียงแค่อายุเท่านั้นเองครับ คนที่ 3 ครับ อายุ 67 นะครับ ระยะเวลาก็เท่ากันครับ 5-10 ปีโดยประมาณอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็รับความเสี่ยงกลางได้นะครับ เพราะว่าเขาชอบหุ้นเทคโนโลยีด้วย ไม่มีเวลาติดตามครับ เน้นออมสม่ำเสมอ แล้วก็มีเงินลงทุนอยู่ประมาณสัก 326 ครับ แบ่งสัดส่วนเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูเต็มๆกันนะครับเพื่อนๆ ผมแบ่งให้ 3 ช่องนะครับ เผื่อว่าให้คนในครอบครัวด้วย เผื่อแฟน เผื่อคุณพ่อ คุณแม่ เผื่อน้อง ลูกของเรานั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีชีต1ชีต2ชีต3เพื่อนๆสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้เลยนะครับในครอบครัว ก็โหลดไปฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลิงก์นั้นอยู่ใต้คลิปคำอธิบายนี้นะฮะ เข้าไปโหลดได้เลย ผมจะมีในเรื่องของวิธีใช้ให้นะครับ ใส่จำนวนเงินลงทุนก็ตรงนี้ครับ ใส่ขั้นแรก ใส่เปอร์เซ็นต์ทั้งเติบโตแล้วก็ปันผลเราใส่ไปครับ แบ่งก่อนครับ วางแผนก่อนนะเพื่อนๆครับ ว่าเราจะเอาเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ อิงจากอายุเรา อิงจากระยะเวลาในการที่จะอยู่ในตลาดให้นานประมาณนี้ครับ วางแผนก่อนในเศษกระดาษครับ แล้วก็ใส่ไปเติบโต 50 ปันผล 50 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใส่ชื่อหุ้น SMH นะครับ แล้วก็สัดส่วนเดี๋ยวมันก็จะคำนวณให้ตรงนี้ แล้วก็มาตรวจสอบความถูกต้อง อันนี้ก็ต้องเป็น 100% อันนี้ก็ต้องเป็นจำนวนเงินที่เท่ากับช่องนี้ แล้วก็ตรงช่องนี้นะจำนวนเงินลงทุนก็ต้องเท่ากับช่องนี้ครับ ตามที่ว่ามาได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะใส่คลิปเนี้ยไว้ในช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปลงคลิปก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ให้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปนี้อีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดลิงก์มาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีคำว่าดูอย่างเดียว นี่ฮะดูอย่างเดียวนะ ก็ไม่เป็นไรครับ แสดงว่าเราเข้ามาแล้วถูกต้อง ก็ให้เพื่อนๆครับไปที่ไฟล์นะฮะ แล้วก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดครับ เป็น Excel แบบนี้กดคลิกเข้าไปเลย แล้วมันก็จะดาวน์โหลดนะ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปเปิดไฟล์แล้วเพื่อนก็จะสามารถแก้ไขได้เรียบร้อยครับ ใครที่ยังแก้ไขไม่ได้ก็อาจจะต้องไปสมัครเสียเงิน Microsoft Excel ก่อนนะ ถึงจะแก้ไขได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ลงกันเรียบร้อยแล้ว นี่ทั้ง 3 อันเลยนะฮะ ดามนะครับใครอยากใช้ดามก็ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะครับ นี่ดามหมดเลย นี่ดามของเขาดีจริงนะช่วยโฆษณาให้หน่อยครับ ของเขาดีเรียบร้อยครับ ก็ยินดีกับคนที่จะมี Passive Income เพิ่มขึ้นอีก 3 คนนะครับ เรียบร้อยกันไป โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะครับ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย ถ้ามีการแบ่งสัดส่วนเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะได้โปรแกรม Excel ง่ายๆนะครับ การคำนวณไม้เอาไปประยุกต์ใช้ทำให้การลงทุนของเพื่อนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับเพื่อนๆ แล้วก็กลับมาติดตามลงทุนหุ้นอเมริกาได้ใหม่ครับในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ